สวัสดีครับ ผมอิงครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาอ่าน White Paper ของเกม Kyrie&Terra ซึ่งเป็นเกม Gacha NFT ที่ผมมาสนใจมานานพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นการพัฒนาของเขามาเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมก็ยังไม่ออกมานะครับ แต่ก็มี Visual Art มี Gameplay แล้วก็มี Mechanic เนี่ยปล่อยออกมามากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าจะมาอ่านตัว White Paper เนี่ยให้กับเพื่อนๆฟัง แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเอาแล้วก็ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่สามารถแนะนำทุกคนในการลงทุนได้นะ เกมเกมนี้เป็นเกม NFT ก็จริงแต่ว่าผมไม่สามารถแนะนำให้ทุกคนเนี่ยซื้อหรือไม่ซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ ผมเป็นแค่คนที่จะมาแนะนำตัวเกม NFT เกมนี้เฉยๆนะ แล้วก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกที่ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Axie Infinity นะครับ เป็นเกี่ยวกับเกมอื่นๆเนี่ยคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกด subscribe ทิ้งไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกมอื่นๆแล้วก็ white paper เกมอื่นๆเนี่ยตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เราไปเริ่มกันเลย อะไรคือ เค เอ็น ที เค เอ็น ที เนี่ยก็เป็นตัวย่อของเกม Kyrie&Terra นะครับ เค เอ็น ที เนี่ยเป็นเกมที่พัฒนาโดย Center to Second นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่อยู่บน chain บี เอส ซี นั่นเอง ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็น The Chosen King หรือว่าราชาผู้ถูกเลือกนั่นเอง Setting เนี่ยอยู่ในยุคกลาง ผู้เล่นเนี่ยมีความสามารถในการ summon ตัว Celestia เนี่ยซึ่งเป็นการ์ด NFT ที่เป็น waifu ทั้งหลายเนี่ยออกมาร่วมรบกันได้นะครับ เค เอ็น ที เนี่ยคล้ายๆเกม อาร์ พี จี ทั่วไป มีเนื้อเรื่อง มี quest มีจุดจบเนี่ย ถ้าจะให้คิดภาพเนี่ยก็ให้คิดภาพว่ามันเหมือนเกนชินนะครับ แล้วก็มี Unique Mechanic เนี่ยที่เรียกว่า Akashi Record Battle System หรือเป็น Mechanic ที่ใช้ความน่าจะเป็นของลูกเต๋าในการเล่นนั่นเองนะครับ นอกจากตัวละครที่เป็น NFT แล้วเนี่ยก็ยังมีไอเทมแล้วก็ Equipment ที่เป็น NFT ด้วย ในการที่จะเพิ่มพลังหรือว่าเพิ่มความน่าจะเป็นของหน้าลูกเต๋าได้อีกด้วยนะครับ ผู้เล่นเนี่ยยังต้อง interact กับเหล่า Celestia ที่ผู้เล่นครอบครอง เพื่อการปลดล็อกเลเวลที่สูงขึ้นอีกด้วย ก็ให้คิดว่าเป็นประมาณเกมจีบสาวอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เอ่อตัว Celestial หรือว่าตัว Summon ของเราเนี่ยมีค่า stat ที่ดีขึ้นหรือว่าเก่งมากขึ้นนั่นเอง รางวัลเมื่อผู้เล่นชนะเนี่ยก็คือจะได้ NFT ต่างๆ รวมไปถึงเหรียญของตัวเกมนี้ด้วย ซึ่งก็คือเหรียญ ที อาร์ เอ็ม แล้วก็เหรียญ เค เอ็น ที นั่นเองนะครับ Kyrie&Terra เนี่ยจะมาเปลี่ยนโลกของ GameFi ได้ยังไง การผสมผสานระหว่าง gameplay ที่น่าสนใจของ เอ ซี จี Culture เนี่ย เอ ซี จี Culture เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ทีเดียวนะ ก็คือ Anime Comic แล้วก็เกม ซึ่ง เอ ซี จี Culture เนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะ ก็คือเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนมังงะแล้วก็เกมเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เค เอ็น ที เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมีจุดประสงค์ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้เล่น GameFi เพราะ dev เชื่อว่าเกม NFT เนี่ยสามารถเป็นเกมที่สนุกได้ไม่แพ้กับเกมทั่วไปนะครับ เค เอ็น ที เนี่ยจึงถูกพัฒนาขึ้นโดยมุ่งเน้น gameplay อันน่าสนใจจาก Japanese เอ ซี จี Culture นะครับซึ่งก็คือ Isekai นั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดนะว่าเกมธรรมดากับเกม NFT เนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าตัว NFT เนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนเสริมพิเศษที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเอา asset ที่เรามีหรือว่าไอเทมที่เรามีในเกมเนี่ยสามารถเอาไปขายแลกเปลี่ยนระหว่างคนกับอีกคนหนึ่งได้ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อ skin ในเกมบางเกมเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถขายเฉพาะ skin ได้ ถ้าสมมติเราอยากจะขาย skin หรือว่าอยากจะขายไอเทมในเกมเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องขายทั้ง ไอ ดี เลยก็ได้นะ ซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นโมเดลทางธุรกิจของเกมประเภทนั้นแหละครับที่มันไม่สามารถให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นกันเองได้ ซึ่งเกม NFT นี่แหละจะมาเติมเต็มตรงนั้นที่หายไปนะครับสองก็คือการเป็นเจ้าของ asset อย่างถาวร ข้อจำกัดของตัวเกมทั่วๆไป ที่เป็นเกมออนไลน์ที่ไม่ใช่เกม Decentralized เนี่ยคือผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถเป็นเจ้าของ asset ในเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือตัวละครก็ตาม และเกมเนี่ยก็ไม่สามารถอยู่ได้อย่างถาวร ต่อให้เติมไปเป็นล้านน่ะสักวันเกมก็ปิดตัวลง ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเกมทั่วไปทุกเกมอะนะว่ายังไงสักวันหนึ่งมันก็คงต้องปิดตัวลงอะถูกไหมแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะถ้าเราไม่สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวที่เราอยากได้หรือตัวที่เราไม่อยากได้ได้เนี่ยผมว่าอย่างน้อยคนอย่างผมเนี่ยก็จะอยากขายแค่ไอเทมบางชิ้นเท่านั้นถ้าสมมติว่าไอเทมชิ้นนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว แต่ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยยังต้องการไอเทมชิ้นนี้อยู่ผมก็สามารถเอาไอเทมชิ้นนี้ไปขายได้ ซึ่งนั่นแหละคือข้อดีของการที่มันเป็นเกม NFT โดยที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของ Asset อย่างถาวรนะครับ เค เอ็น ที เนี่ยจึงเปลี่ยน Asset ในเกมให้เป็น NFT และนี่แหละทำให้ผู้เล่นเน่ยเป็นเจ้าของ Asset ที่ได้ลงทุนมาไม่ว่าจะเอาไปเทรดต่อ หรือไม่ว่าจะเอาไปเล่นหรือว่าสะสมก็ตามนะก็มันเป็นของเราแล้วเราจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเราเลยนะครับ Play and Earn Model นะครับเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกม Play to Earn แต่อย่างใด Community ที่เกมนี้ใฝ่หาก็คือ Community ที่ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาสนุกกับเกม เข้ามาสนุกกับ art แล้วก็เข้ามาสนุกกับการเก็บ NFT นะครับซึ่งการได้ reward เป็น NFT หรือว่าโทเค็นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเปรียบเสมือนผลพลอยได้ที่เข้ามาสนุกกับเกมเกมนี้ซะมากกว่านะครับซึ่งถ้าผมเปรียบเทียบเกมนี้กับ Axie เนี่ยคือ Axie เนี่ยมันเป็นเกม Play to Earn มาก่อนถูกไหมเสร็จแล้วตอนนี้ Axie มันพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้เป็นเกม Play and Earn แบบที่เกมนี้ต้องการจะเป็นตั้งแต่แรก ซึ่งในการที่เกมนี้ต้องการที่จะเป็นเกม Play and Earn ตั้งแต่แรกเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของมันนะ เพราะว่าแน่นอนว่าเราก็จะได้ผู้เล่นที่อยากที่จะมาสนุกกับเกมเท่านั้นมาพูดถึงตัวบริษัทกันบ้าง Center to Second เนี่ยเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพจากหลายเชื้อชาติ โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างโลกให้ดีขึ้นด้วยอนิเมะมังงะแล้วก็เกมนะครับเป้าหมายยิ่งใหญ่มาก สาม เสาหลักของ Center to Second เนี่ยมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันก็คือประสบการณ์เกมที่ดี Art Design ที่โดดเด่นดึงความเป็น ACG ออกมาได้อย่างสูงสุด แล้วก็เนื้อเรื่องที่น่าติดตามนะครับ เค เอ็น ที Business Potential เนี่ยมีอยู่ สี่ อย่างหลักๆ ที่เขาต้องการโฟกัสด้วยกันก็คือการเล่าเรื่องนำเอาอิเซไก light novel ของญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นแนวทางในการเล่าเรื่องนั่นเอง ต่อมาก็คือภาพ art ก็คือนำภาพ art แนว Illustration แนว JACG เนี่ยเข้าสู่ตลาดของ NFT ผมไม่แน่ใจนะว่าในตลาด NFT ปัจจุบันเนี้ยมีภาพแนว ACG เยอะไหม แต่ว่าเกมนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นแหละที่จะทำตัว NFT หรือว่าภาพพวกนั้นอะเข้ามาสู่โลก NFT นะครับ แล้วก็ดนตรีนะครับ เค เอ็น ที เนี่ยใช้ทีมนักแต่งเพลงชื่อดังที่เชี่ยวชาญในการทำเพลงของเกมนะครับ ซึ่งก็เป็นคนไทยนะครับ mechanic ของเกมเนี่ย เค เอ็น ที ใช้ mechanic ที่ไม่มีเกม NFT ใดใช้มาก่อนนะครับ ก็คือความน่าจะเป็นของลูกเต๋า แต่ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมี mechanic อื่นๆ เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้คือ สี่ เสาหลักที่ตัวเกมนี้ต้องการที่จะโฟกัสนะครับ ต่อมาก็คือโลกของ เค เอ็น ที นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็เป็น story ง่ายๆนะครับ ก็คือตัวเราเนี่ยเป็นพนักงานธรรมดาที่ Center to Second นะครับ ประสบความสำเร็จในการเทรดหุ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปี ตั้งใจนำเงินทั้งหมดในชีวิตเนี่ยไปลงทุน DeFi Project อันหนึ่งที่คิดว่ามูแน่ๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ดีแน่ๆนะครับในการที่เราจะเอาเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยไปลงทุนในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ย ซึ่งแน่นอนแหละว่าผลที่ออกมาเนี่ยก็เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ครับ ก็คือโปรเจกต์นั้นเนี่ยโดน rug แล้วก็หายไปเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเหมือนแบบว่าหลับไปเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาในโลกของ เค เอ็น ที นั่นเองนะ ก็คือไปโผล่อีกโลกหนึ่งนั่นเอง เนื้อเรื่องเกี่ยวกับโลกของ เค เอ็น ที เนี่ยก็คือในโลกแห่งหนึ่งที่เรียกว่าแกนเทราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า ส สองหมื่นห้าพัน ปี ถูกปกครองโดยเหล่า Celestia ซึ่งก็มีมนุษย์ มีสัตว์ และก็พืชพันธุ์มากมายที่ถือกำเนิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยได้มีเหล่าปีศาจเนี่ยมาลุกรานแกนเทล่าแล้วก็ได้หลอกล่อหนึ่งใน Celestia เนี่ยไปเป็นพวกของมัน กลุ่มผู้ลุกรานเนี่ยเรียกตัวเองว่า Heretic และได้ก่อสงครามในแกนเทรานะครับ แต่ว่าเมื่อก่อสงครามแล้วกลุ่ม Celestia เนี่ยก็สามารถเอาชนะมาได้ เพื่อป้องกันการลุกรานครั้งหน้าเนี่ยก็ได้มีการทำนายเกิดขึ้นไว้ว่า ถ้ามันเกิดการลุกรานครั้งหน้าเกิดขึ้นเนี่ย The Chosen King เนี่ยจะถูกเรียกหรือว่าจะถูก summon ออกมานั่นเอง ซึ่งในระหว่างเนี้ยที่ไม่ได้มีสงครามเนี่ยเหล่า Celestia ที่เหลือเนี่ยก็จะถูกจำศีลอยู่ในมิติ Pandemonium นะครับ The Great Twelve Divine เนี่ยมีหน้าที่ดูแลเอ่อ Grand Terra นะครับมีทั้งหมด สิบสอง ตนด้วยกัน แล้วก็อันนี้เป็น Character Introduction นะครับ ตัวหลักซึ่งก็คือเราเนี่ยที่เป็นผู้เล่นนะครับ เป็น The Chosen King สามารถ Summon Celestia ได้เป็นความสามารถของเรานะ ก็คือสามารถ Summon พวก Celestia พวกนี้ออกมาได้นะครับ ซึ่งซึ่ง Celestia เนี่ยเป็นตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยต้อง Summon ออกมานะครับ ซึ่งเป็น NFT นั่นเอง หัวข้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็น NFT หลักๆ ที่ถูกใช้ในเกมนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะก็คือ Action Card ถูกใส่ไว้บนตัว Celestia เพื่อเป็น Attack หรือว่า Defense Action นะครับ ซึ่งจะมี สอง ประเภทด้วยกันก็คือ Skill Card และก็ Spell Card มีระดับความ rare และแยกตาม Element ได้ด้วยนะครับ มีทั้ง Passive แล้วก็ Active Action นะครับ สามารถนำมาผสมเป็น combo ที่เหมาะสมให้กับตัว Celestia ตัวนั้นได้นะครับ ซึ่งองค์ประกอบของการ์ดเนี่ยก็จะมีชื่อการ์ดนะครับว่าชื่อการ์ดอะไร แล้วก็เป็นการ์ดประเภทอะไร เป็นการ์ดประเภทเอ่อ spell หรือ skill แล้วก็มีรูป visual ให้ดูนะครับเอ่อมี element ให้ดูด้านซ้ายล่าง เสร็จแล้วก็กรอบเนี่ยจะบอกความ rare เดี๋ยวความ rare เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือ equipment card ใส่ไว้บนตัว Celestia เนี่ยเพื่อที่จะทำการเพิ่มสถานะสถานะบนการ์ดเนี่ยก็ได้แก่ เอช พี Speed Defense แล้วก็ Magic Attack Magic Def แล้วก็ Stamina นะครับ ซึ่งผมคาดเดาว่า Equipment บางใบเนี่ยน่าจะมีการเพิ่ม stat บาง stat แล้วก็ลดบาง stat ด้วย มันอาจจะต้องแบบว่าอาจจะได้เลือดมากขึ้นแต่แลกมาด้วย Speed หรือ Defense ที่ลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ NFT ประเภทต่อมาก็คือ Celestia เนี่ยเป็นตัวละครที่เราเนี่ยใช้นำมาต่อสู้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยมี skill ที่แตกต่างกันไป สามารถอัปเกรดได้เหมือนเกมกาชาทั่วไปเลยนะครับ สามารถใส่ Action Card ได้มากที่สุดถึง สาม ใบด้วยกัน เสร็จแล้วตัว Celestia เนี่ยสามารถแยกประเภทได้อีกนะครับ ก็คือมีคลาสแล้วก็มี Element แล้วก็สถานะบนการ์ด Celestia เนี่ยจะมี เอช พี Speed Defense Magic Attack อะไรต่างๆนานาที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วหน้านี้ก็คือ Celestia ทั้งหมดที่จะทำการถูกปล่อยในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเอง ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็น Pre-sale Event นะ ซึ่งตอนนี้เขาทำการขายตัว Regina ออกไปแล้ว เป็นความ rare แบบ Myth สังเกตไหมว่าตัว Rare Free Character เนี่ยก็คือตัวฟรีเนี่ยจะเหมือนกันเลย มี Regina เหมือนกัน มีตัวนี้ที่เป็นธาตุไฟเหมือนกัน แล้วก็มีที่เป็นธาตุลมเหมือนกัน ซึ่งนั่นแหละมันคือตัวฟรี ความ rare เนี้ยที่ผมเข้าใจเลยนะ คือเหมือนแบบในเกมเกนชินเงี้ย เกนชินเนี่ยคุณจะได้ตัวฟรีมาประมาณ สาม ตัวถูกไหมมี Amber มี Kaeya มี Lisa อย่างเงี้ย แต่ว่าตัว Myth Founder Edition เนี่ยจะเป็นตัวฟรีที่ดีกว่า อาจจะเป็นแบบ สี่ หก ตัว Myth แบบเนี้ยเป็นตัวที่ตัวฟรีอ่ะไม่สามารถอัปเกรดไปจนถึงระดับนั้นได้ เพราะมันเป็นแค่ระดับ rare นะ ระดับ rare เนี่ยมันจะถูกปรับตัว stat หรืออะไรเงี้ยลดลงทำให้ไม่มีทางเลยที่จะไปเทียบกับระดับ Myth ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีเรจิน่าแล้วก็มี สอง ตัวที่ยังไม่ปล่อย presale นะ ตอนนี้เนี่ยตัวกลางที่เป็นธาตุไฟเนี่ยเขายังไม่เปิด presale นะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้า Discord ของ เค เอ็น ที แล้วก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เข้าไปดูว่าเมื่อไหร่ที่ตัว Celestia ตัวนี้จะถูกปล่อยมาขายเป็น Founder Edition นะครับสามารถติดตามได้ แล้วก็กาชาเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็ มีตัวประมาณนี้เลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละตัวเนี่ยคือต้องรอเขา leak มานะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่ากล่องนึงเนี่ยถ้าสมมติเราต้องการที่จะซื้อ Founder Edition ที่เป็นระดับ Myth เนี่ยมันกล่องละโดยเฉลี่ยนะประมาณ สามหมื่น ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าแพง อันนี้ส่วนตัวนะ คือถ้าใครมีตังค์อ่ะมันก็รู้สึกว่าไม่แพงหรอกแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน่าจะแพงไปหน่อยนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นกาชาแบบกล่องเนี้ยแพท หนึ่งจุดศูนย์ กาชาเนี่ยมันกล่องละ หมื่น ซึ่งผมว่าถ้าเป็นผมที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็จะซื้อกล่อง หมื่น นี่แหละมาเก็บแล้วก็เปิดลุ้นเอานะว่าจะได้ตัวไหนนะครับแต่แน่นอนว่าระดับตัวละ สามหมื่น เนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบว่า Founder Edition แล้วก็ Collector Edition นะพวกนั้นแหละมันก็จะเน้นแบบว่าความ rare เป็นซะส่วนใหญ่นะราคามันเลยต้องแพงหน่อย ต่อมาก็คือ Free Celestia นะก็คือตัวละครเนี่ยสามารถเอามาใช้ต่อสู้ได้แต่ไม่สามารถเทรดเป็น nft ได้นะครับเป็นตัวละครเดียวกันกับระดับ Myth แต่ว่าจะถูกปรับ stat ลงมา เพราะว่ามันเป็นระดับ rare นะอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้อันหน้านี้ก็คือองค์ประกอบของการ์ด Celestia นั่นเองก็คือจะมีชื่อของ Celestia แล้วก็มี Title เนี่ยเป็น Prophet of the Twelve Divine แล้วก็มี Visual Art นะก็คือเป็นรูปนั่นเอง ด้านซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็น Element นะอย่าง Regina เนี่ยก็เป็นธาตุแสงนั่นเอง ส่วนกรอบเนี่ยก็จะบอกความ rare นะอย่างที่ผมบอกไปก็คือมีระดับ Common Uncommon อะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะเรียกเป็นชื่อกรอบแล้วกันก็คือกรอบระดับ Bronze Silver Gold Diamond แล้วก็ Crystal Flame นะก็คืออย่างกรอบอันนี้แหละเป็นกรอบแบบ Crystal นะครับซึ่งก็คือความ rare มากที่สุดนั่นเองคลาสในเกมนี้จะมีทั้งหมด ห้า คลาสด้วยกันก็คือมี Queen มี Rook มี Knight Bishop แล้วก็มี Pawn นะครับก็คือ Rook ชนะ Knight Knight ชนะ Bishop แล้วก็ Bishop เนี่ยชนะ Rook นะครับเสร็จแล้วทั้ง สาม คลาสนั้นนะชนะ Pawn แล้ว Queen น่ะชนะทั้ง สาม คลาสนั้นก็ดูตามรูปได้เลยนะ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะหรอกมั้งแล้วก็ Element เนี่ยก็มีทั้งหมด ห้า Element ด้วยกันก็คือมีไฟมีลมน้ำแสงแล้วก็ความมืด วิธีการชนะทางแพ้ทาง Element แบบนี้เราน่าจะเห็นบ่อยแล้วนะในเกมแบบเกมต่างๆเงี้ยแสงกับความมืดก็จะชนะกันเอง แล้วก็ไฟลมน้ำหรือหินอะไรเงี้ยก็มันจะไปแยกเป็นอีกวงหนึ่งนะก็เราน่าจะเคยเห็นแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครไม่เข้าใจเนี่ยผมว่าดูภาพนี้ก็น่าจะเข้าใจกันได้ง่ายนะต่อมาก็คือวิธีได้รับตัว nft ของเกม Kyrie and Terra เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ข้อหนึ่งเลยก็คือกาชาเหรียญ บี ยู เอส ดี ก็คือเราเอาเหรียญ บี ยู เอส ดี เนี้ยมาทำการเปิดกล่องสุ่มกาชาเสร็จแล้วก็กาชาเหรียญ เค เอ็น ที เราเนี่ยต้องใช้เหรียญ เค เอ็น ที ในการเปิดกล่องสุ่มนะครับซึ่งอ่ะตอนนี้เรามีกาชาอยู่ สอง อันแล้วมีกาชากล่อง บี ยู เอส ดี กับกล่องที่ใช้เหรียญ Governance ใช้เหรียญ เค เอ็น ที ในการซื้อนะครับเสร็จแล้วก็ Sale Event Sale Event ก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คืออ่ะอย่าง Regina ที่กล่องละ สามหมื่น นั่นแหละก็คือ Sale Event มี In Game Online Event แสดงว่าถ้าสมมติว่าเกมเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะมี In Game Event ให้เราเล่นแล้วเราก็สามารถได้ nft ด้วย แล้วก็มี AirDrop แล้วก็ Physical Event ซึ่งตรงนี้ถือว่าเขามองไกลมากนะ ถ้าสมมติว่าเขาต้องการที่จะทำ Physical Event เนี่ยแสดงว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดว่ามี Event เกี่ยวกับเอ่อ crypto หรือเกม nft เนี่ยตัว Kyrie and Terra เนี่ยก็จะไปตั้งบูธแล้วก็แบบว่าใครมาลงชื่อเนี่ยก็จะได้ nft หรืออะไรเงี้ยแสดงว่าเขาเนี่ยมองค่อนข้างไกลเหมือนกัน แล้วก็มี AirDrop ด้วยเสร็จแล้วอีกทางหนึ่งที่เป็นทางสุดท้าย แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีทางนี้แน่นอนก็คือ Marketplace นั่นเองก็คือ Marketplace ที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนตัว nft นั่นเองนะครับ Marketplace และ Play and Earn ผู้เล่นเนี่ยจะต้องผ่านในเรื่องบางส่วนเพื่อที่จะได้เล่นเกมเต็มนะครับ และก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินบางส่วนด้วย เมื่อปลดล็อก Isekai Logistics Service แล้วเนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเปลี่ยน In-game Asset เป็น On-chain Data ได้ และสามารถโอนเข้า Wallet ของตัวเองได้นะครับ ซึ่งก็คือการ sync นั่นเอง วิธีการขนส่ง In-game Asset นั้นมีหลายแบบ ค่าธรรมเนียมก็จะแตกต่างกันไป เลือกใช้ตามประเภทของ Asset นะครับ ข้อควรระวังเนี่ย Asset สามารถสูญหายได้ระหว่างทาง แต่ก็สามารถทำประกันเพื่อป้องกันได้เช่นกัน ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการทำ transaction นั่นแหละ เมื่อโอน Asset เข้าสู่ wallet แล้วเนี่ย จึงสามารถนำไปเทรดบน marketplace ได้นะครับ ต่อมาก็คือ gameplay นั่นเอง ผู้เล่นเนี่ยต้องสร้างทีม Celestia ขึ้นมานะครับ เพื่อทำ quest เนื้อเรื่องแล้วก็ พี วี พี ในหนึ่งทีมเนี่ยสามารถมี Celestia ได้มากสูงสุดเนี่ยถึง สาม ตัวด้วยกัน แสดงว่าจริงๆแล้วมันมีแค่ตัวเดียวก็ได้ แต่ว่ามันมีได้มากที่สุดเนี่ยถึง สาม ตัว ผู้เล่นเนี่ยจะมี Celestia กี่ตัวก็ได้ไม่จำกัด และสามารถมิ้นเป็น nft ของตัวเองได้ อ่าแล้วก็มาถึงตัว Akashi Record System นะครับ ก็คือมันจะใช้ลูกเต๋าในการกำหนด skill โดยจะแบ่งออกเป็น ห้า phase ด้วยกัน ถ้าเปรียบเทียบเป็นเกม Turn Based อย่าง Axie Infinity เนี่ย Axie Infinity เนี่ยมันจะหลาย ๆ อย่างรวมกันเป็น phase เดียวถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาอธิบายออกมาได้ละเอียดมากเป็น ห้า phase ด้วยกันนะครับ phase แรกก็คือ Start Phase หากมีการ์ดที่มีคุณสมบัติ Trigger at Start Phase เนี่ยหรือว่ามีคุณสมบัติที่ทำการเปิดใช้งานตั้งแต่ต้น turn เนี่ยก็จะถูกใช้งานใน phase นี้นะครับ ซึ่ง phase นี้จะทำงานก่อนที่ลูกเต๋าเนี่ยจะทำการทอยนะครับ phase ต่อมาก็คือ Dice Casting Phase ก็คือลูกเต๋าของเราเนี่ยจะถูกทอย แล้วก็จะถูกใช้ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายศัตรูเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อมาก็คือ target select phase หลังจากที่เราทอยลูกเต๋าแล้วเนี่ยหากเราสามารถใช้ skill ได้เนี่ยเราก็ต้องเลือกเป้าหมายที่เราจะใช้ skill นั้นในการโจมตี แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถใช้ skill ยังไงเราก็ต้องทำการเลือกเป้าหมายอยู่ดีนะครับ เพราะว่า Celestia ของเราเนี่ยจะมีการโจมตีแบบ basic attack ด้วย phase ต่อมาก็คือ execution phase ก็คือหลังจากที่เราเลือกเป้าหมายแล้วเนี่ยตัวละครของเราจะทำการโจมตีใช้ skill หรืออะไรก็ตามเนี่ยตามลำดับ speed ของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้แหละ speed ก็จะเข้ามามีผลนะครับ phase ต่อมาซึ่งเป็น phase สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ end turn phase นะครับหากมีการ์ดที่มีคุณสมบัติ trigger at end turn phase เนี่ยก็จะถูกใช้งานใน phase phase นี้นะครับอ่าแล้วนี่ก็คือการทอยเต๋านะคือเขา leak ตัววิธีการทอยเต๋าออกมานะครับต่อมาเนี่ยคือระบบทอยลูกเต๋านะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงใช้ลูกเต๋าร่วมกับศัตรูด้วย คือลูกเต๋าเนี่ยใช้เพื่อกำหนด action ในแต่ละ turn ความน่าจะเป็นของลูกเต๋าเนี่ยไม่คงที่เพราะว่ามันมีการ์ดบางใบที่จะส่งผลกระทบต่อหน้าลูกเต๋าอาจจะทำให้ลูกเต๋าเนี่ยสามารถออกหน้าที่เป็นเลขห้าเนี่ยได้มากกว่าปกติ แล้วก็มีโอกาสที่จะออกเลขหกน้อยลงอะไรประมาณนี้ครับและนี่ก็คือจุดสำคัญครับก็คือหากทอยลูกเต๋าแล้วเนี่ยแล้วมันไปตรงกับเลขของ action card เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ action บนการ์ดใบใบนั้นได้ สมมติว่าหาก Fireball ของผมเนี่ยมันสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อลูกเต๋าเนี่ยเป็นเลข สาม หรือเลข ห้า ถ้าสมมติว่าลูกเต๋าออกเลข สาม หรือเลข ห้าเนี่ยผมก็จะสามารถใช้ Fireball ที่เป็น action card บน Celestia ของผมได้นะครับแต่ถ้าสมมติเราทอยลูกเต๋าออกมาแล้ว แล้วเราไม่สามารถใช้ action card อะไรได้เลยเนี่ย Celestia ของเราเนี่ยก็จะทำการโจมตีปกติเนี่ยเป็น Physical Attack นะครับหน้านี้ก็คือองค์ประกอบของหน้าเมนูการ์ดนะก็จะมีอ่ามีชื่อการ์ดมีการ์ดมีเลเวลของการ์ดนะครับแล้วก็มีลูกเต๋าที่ต้องการเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะใช้ action card Fireball อันนี้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อลูกเต๋าเนี่ยออกหน้า หนึ่ง สอง หรือ ห้า นะครับแล้วก็จะมีสถานะการ์ดว่าสถานะการ์ดเนี่ยทำ damage เท่าไหร่แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็น gameplay ที่ถูกปล่อยออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน Kyrie&Terra เนี่ยก็ยังมี Visual Novel แล้วก็ Dating System ด้วยนะครับ นอกจาก gameplay หลักเนี่ยก็ยังมีระบบเนื้อเรื่อง ซึ่งตัวเลือกเนี่ยจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีระบบจีบสาวที่เราต้องการด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ tokenomic ของเกมเกมนี้นั่นเองนะครับ เหรียญแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือเหรียญ Trim หรือว่าเหรียญ ที อาร์ เอ็ม นั่นเอง เป็นสกุลเงินหลักในเกม จะได้รับเมื่อผ่านด่านทำ Daily Quest หรือว่าชนะโหมด พี วี พี Use Case ของเหรียญนี้เนี่ยก็คือทำการซื้อไอเทมในเกม เติม Stamina เอ่ออัปเกรดการ์ดต่างๆ หรือว่าทำการ craft นะก็จะใช้เหรียญเนี้ยก็คือเป็น currency หลักในการใช้ในเกมนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนที่ไม่จำกัดด้วย ต่อมาเนี่ยก็คือเหรียญ Governance Token ของตัว เค เอ็น ที นั่นเองนะครับ ก็คือก็คือ Kyronium Token นะครับ ก็คือเป็นเอ่อ Governance Token สามารถซื้อได้ในช่วง Pre-sale หรือว่า ไอ ดี โอ นะครับ แล้วก็สามารถรับได้จาก In-game Event หรือ Staking Reward นะ สามารถใช้คู่กับเหรียญ Trim ได้ แล้วก็ใช้เทรด NFT Staking หรือว่า Voting ได้นะครับ Use Case เนี่ยได้แก่ซื้อกล่องกาชาที่ใช้เหรียญ เค เอ็น ที เท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรก แล้วก็สามารถใช้ตัวโทเค็น เค เอ็น ที เนี้ยในการอัปเกรดการ์ดให้ไปเลเวลสูงๆได้นะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อก Pro Feature ได้ ซึ่งเหรียญ เค เอ็น ที ที่เป็นเหรียญ Governance Token เนี่ยมี Max Supply อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ หน้านี้ก็คือหน้าที่เขาจัดสรรทำการแบ่งปริมาณของเหรียญ เค เอ็น ที นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น Staking Reward นะ ถือว่าเยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น Developer Team นะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมมองว่าดีแล้วนะ เพราะว่า Developer เนี่ยจะได้ทำตัวเกมของเขาให้ออกมาดีในแบบที่เขาต้องการได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น Play to Earn หรือว่า Play and Earn นี่แหละ ก็จะทำการแจก เค เอ็น ที ด้วย แล้วก็ Reserve ไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ Public Sale แปดเปอร์เซ็นต์ Private Sale หกเปอร์เซ็นต์ Marketing แล้วก็ Ecosystem Fund เนี่ยอีก หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Partner อีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หน้าต่อมาก็คือ Roadmap นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเฟสศูนย์นะครับ ก็คือ Team Formation แล้วก็อะไรต่างๆ นานา White Paper NFT Pre-sale เนี่ยเรายังอยู่ในเฟสศูนย์นะ ซึ่งก็คือ คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง แล้วก็เราจะได้เล่นเกมนี้เนี่ยก็ต่อเมื่อมันเข้าเฟสหนึ่งนะ เฟสหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในช่วง คิว สาม ของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี raid หรือเปล่า ผมคาดหวังว่าให้มันไม่มี raid นะครับ Special Event อีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการแข่งตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเกม Kyrie and Terra นั่นเอง ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สิบ รอบด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผ่านไป หนึ่ง รอบแล้วนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมี Reward เป็น Resource ในเกมที่เอาไว้ใช้อัปเกรดนะครับ และถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำการเข้าร่วมการตอบคำถามครั้งนี้ เจ็ด ใน สิบ ครั้งเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะลุ้นรับ NFT Celestial กับเขาด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้า Discord ของ Kyrie and Terra ที่อยู่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับเกมเกมนี้เป็นเกม NFT Gacha ซึ่งมันจะเน้นที่การที่เราเนี่ยได้เป็นเจ้าของ Asset ในเกม สังเกตได้ว่าเกมเกมนี้เขาจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับการลงทุนเลยนะ ก็คือ การที่เราจะมาเล่นเกมนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ยอมจ่ายเพื่อได้กาชา waifu ของคุณในเกมโทรศัพท์ของคุณเนี่ยเกมเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันไม่ได้เน้นที่เราเนี่ยลงทุนเสร็จแล้วเราจะได้ผลตอบแทนคืนเมื่อไหร่แต่ประเด็นคือเราเนี่ยลงทุนซื้อตัว nft waifu ของเราเนี่ยแล้วเราเล่นเนี่ยได้นานแค่ไหนเสร็จแล้วพอเราเล่นเสร็จแล้วหรือว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวสมมติว่าเราเปลี่ยน main ไปเป็น main ตัวอื่นแล้วเนี่ยเราก็สามารถขายตัวเก่าได้ถ้าเราอยากจะขายนะหรือถ้าสมมติว่าเราสามารถฟาร์มได้ nft เป็น Action Card หรือ Equipment พวกนี้เราก็สามารถเอาไปขายได้แล้วก็ยังสามารถ Play and Earn ได้นะซึ่งเกมเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนมุมมองของ GameFi ให้เป็นแบบที่ควรจะเป็นนะผมคิดว่าแบบนี้แหละคือ GameFi แบบที่ควรจะเป็น GameFi ที่เราเนี่ยใช้เงินของเราเพื่อมาซื้อตัวละครเพื่อที่จะสนุกไปกับมันเล่นและสนุกไปกับมัน enjoy กับ community ของตัวเกมนี้และเมื่อไหร่ที่เราเล่นน้อยลงหรือว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนเกมเล่นหรือว่าเหตุผลใดๆก็ตามที่เราต้องการขายเนี่ยเราก็สามารถขาย nft เนี้ยให้กับคนที่ต้องการได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ขายในราคาเดิมแต่แน่นอนว่าอย่างน้อยตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่สูญเปล่าไปแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นสายสะสมเนี่ยคุณก็สามารถสะสม nft ที่คุณชอบได้ซึ่งผมบอกเลยว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมสนใจเกมเกมนี้เลยก็คือ Art Design นี่แหละคือภาพมันดูสวยมากแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ผมไม่ได้แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อหรือว่าทำการลงทุนนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมเกมนี้คือการที่เราเอา nft ของเราเนี่ยไปเล่นแล้วเมื่อไหร่ที่เราอยากจะทำการแลกเปลี่ยนเราก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่เราต้องการได้นั่นแหละคือเกมที่ผมมองว่ามันควรจะเป็นนะครับถ้าอยากจะติดตามการอ่าน White paper เกมอื่นๆของผมเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ